สี่ห้าหนึ่งสอง
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็มาทักทายกันเนาะ วันนี้ก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ วันนี้อยู่บ้านพี่มางานแต่งนะคะ วันนี้ก็อัดกล้องสดเลยดู หน้าใสขึ้นป่ะ เสียงอย่างเดียวมีกะว่ะ
ไปเมียมึงตีโอ้ยผัวกูโทรหายังบ่รับอยู่นี่แม่งเขียนเหลือเกินเลยที
ดู ไอ้บอมอะ
เออ
เขาระเบิดหูด้วย ไม่เห็นน่ารักเลยเนาะ
ฮัลโหลคิม
ใครว่าเราดัง ไม่เห็นดังเลย
อัน
ไม่เห็นมีใครมาทัก
เห็นปอมไม่เทียบอ
ไม่เห็นมีใครมารู้จักเลย
มึงยังต้องไปหันได้เทียติ
ดู
เปล่า
อยากจัดฟันอะ แต่หมอไม่ให้จัด เย่จุน วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนคิดถึงกันเนาะ ก็ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตาม มากดไลค์ หรือว่า มาทักทาย มาคอมเมนต์รูปภาพ หรือว่ามาคอมเมนต์ อ่า status นะ วันนี้ก็ขอบคุณ จะมาขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่มาติดตามนะคะ สำหรับคนที่มาคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีไม่ดีนะคะ ก็ ฝากบอกด้วยว่า อืม มัน มันไม่ดีหรอก มา มาว่าคนอื่นแบบเนี้ย เพราะว่า ยังไงล่ะ ก็หัดดูตัวเองก่อนเนาะ ค่อยมาว่าคนอื่น ถ้าตัวเองดีแบบ ดีเลิศเลอ perfect อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ว่าเลยนะ ถ้าแบบ เออ ถ้าตัวเองดี ดีกว่า ดีกว่าเรา เราก็ เออ มาว่าเรา เราก็ไม่ได้ว่านะ แต่ถ้าแบบ ยังไงล่ะ แบบหน้าเบ้าๆอ่ะ แล้วมาว่าเราอ่ะ เออ เราอยากบอกว่าหัดดูตัวเองก่อน แล้วค่อยมาว่าคนอื่น เราอยากจะพูดแบบนี้นะ แต่เราพูดไม่ได้ เนี่ย แล้วก็แบบ ไม่ได้อยากให้ ไม่ได้ ไม่ได้ขอให้คนมาไลค์นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบ ถ้าใคร เออ ถ้าใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณที่มาติดตามนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ จุ๊บ